จะขอชี้แจงก่อนจาก บายศีลนั้นมากความหมาย ขอเปิดสารบัญ และคำว่าบาย คือข้าวนั้นใช้ บ่งชี้ ส่วนคำว่าสีสูงศักดิ์ มงคลยิ่งนักแก่นา หมอ จึงขอเปรยเอ่ยปากและจำให้แน่นหนักเรื่องนี้ นาคจงจดจำแล้วใส่ใจ ตรึกตรองให้ได้เป็นดี
ความหมายของบายสี จันจิรานำชี้เอามาใช้อธิบายให้ตนาคได้สดับรับฟัง กลอนนี้เพราะนะ
ค่ะ
ว่างๆไม่รู้ทำอะไรกันนั่งแต่งมันเรื่อยไป
แอบขโมยอาจารย์มาลองจ้ะ
โอ้ยนี่แหละดีลูกเพราะมันมีความหมายดีลูกเออชื่นใจ
จ้า
อ่ะตรงนี้เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับเดี๋ยวนั่งล้อมวงเดี๋ยวทำพิธีเวียนเทียนเอาวงในนี่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าวงใหญ่ไปเดี๋ยว
ภาวนาว่าชัยยังจงชนะเหล่าหมู่มารแคล้วคลาดจากภัยพานให้สุขสันต์ทั้งกายใจ แสงเทียนที่เวียนวนจงช่วยดลพ้นโพยภัยอย่ามีอันตรายมากรำไกลไกลหมู่มาร ปัดโศกและโรคภัยสุขกายใจได้ดังฝัน พ้น บุญหนุนนำกันจงสุขสันต์กันทุกคน บวชนาคจงมากทรัพย์คณะนักรับกุศล โชคช่วยให้รวยล้นไม่ขัดสนทั้งเงินทอง ภาวนาว่าชัยยะชัยยะทั้งสามแว่นเลยนะแม่นะสั้นๆจำง่ายๆเนาะ ก็เวียนทั้งหมด3รอบเวียนตามอาจารย์เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะทำตามเป็นตัวอย่างนะจะทำเป็นแบบอย่างให้นะคะ พิธีมีมงคลจงช่วยดลให้พี่น้องสมหวังเรื่องใจปองคนยกย่องจงศรัทธา กุศลจงดลให้สุขกายใจไร้โรคาเงินทองไหลเทมาบุญรักษา พาคุ้มภัย ขอบคุณท่านเจ้าภาพแสนซึ้งซาบในน้ำใจมีงานครั้งคราใด ติดต่อไว้จะได้มา อนุรักษ์ฝากเอาไว้ศีลของไทยให้รักษา โบราณแต่นานมาของคุณค่า อย่าละเลย ผ้าเหลืองดังเครื่องนุ่นและทดแทนคุณบุญมาเกยเป็นชายไม่ละเลยจะเปรียบเรยพันนานา ผนวดได้บวชเรียนจงภาคเพียรเร่งศึกษา ศีลธรรมอันล้ำค่าศึกออกมาพาชื่นใจ บวชก่อนค่อยอ่อนเบียดไม่ส่อเสียดให้เสียหายน่าฟังตั้งใจไว้ศึกเมื่อไรใครแต่งงานทดแทนคุณมารดาเสียก่อนหน้าค่อยว่ากันแน่แฟนนาครักมานานศึกมาพันลันวิวา
ในระหว่างเวียนเทียนในตรงนี้เดี๋ยวเราถือโอกาสแหล่พระคุณพ่อพระคุณแม่ให้นาคเขาฟังกันเลยเนาะ
ค่ะ
ให้นาคฟังนะครับให้ คาเตอร์ สุวรรณไตรใช่ไหมครับสุวรรณไตรเนาะ ครับคาเตอร์สุวรรณไตรนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เตือนใจนิดสะกิดใจหน่อยฟังแล้วอย่าน้อยใจเลยนะ ขอยกส่วนบุญแทนคุณมารดา โอ้ลูกจ้า จงจดจำด้วยคำพระ ตัดเทศนาคุณบิดรมารดา สูงล้ำภูเขาเล่ากาท่านว่ายังต่ำเอามาเทียบทำก็ยังไม่เท่าท่านเลยจะยกภูเขาใหญ่ทั้งกว้างมาขึ้นตาช่าง ประชดประชันก็ท่านยังว่า ไม่ถึงได้กึ่งคุณท่าน องค์พระโพธิญาณก็ทรงได้ตรัสบรรยายจะเล่าเรื่องหลังให้นาคฟังตลอดก็นับตั้งแต่ จะคลอดออกมาเป็นกายอาจจะถึงวันนี้ มีที่หมายกว่าเราจะได้ เติบโตมาตั้งแต่เป็นทารก และตกถึงฟ้า ก็โยนความนั้นลำบากให้กับบิดรมารดา
แม่ต้องเอ็นกายอ้าง ว่าอย่างกายาอย่างน้อยนั่นนา10 กว่าวัน
กว่าจะเปลี่ยนไฟฟื้นกลับมาอยู่ไฟชุด ลำบากเพราะบุตร ที่คลอดกลางบ้าน
ไฟ ร้อนสุมร้อนและแม่ต้องทนกัดฟัน
และดูนาสงสารเสนีกะไล
อกของแม่ จะมีใครเหมือน
บางคนต้องกึ่งครึ่งเดือนกว่าจะออกไปได้
ต้องพิงไฟเผาเพราะเราใช่ไหม
อย่าลืมกันได้คุณบิดรมารดา
ถนอมกล่อมเกลี้ยงและเฝ้าเลี้ยงลูกอ่อน
ถึงลูกจะอ่อนเอื้อมรัง
แม่เฝ้ ฟูมฟ้าปกปักรักษา
และชื่นหูชื่นตาคนนี้ได้ลูกของตัว
รักลูกของตัวละพ่อทูลหัวทูลเกล้า
อาบน้ำป้อนข้าววันหนึ่งหลายหน
จะเหนื่อยจะยากลำบากลำบนแม่ไม่เคยบ่นกันเลยสักคำ
ยิ่งลูกขี้อ่อนไม่ได้ผ่อนได้พักอุ้มลูกไว้บนตักแต่ตั้งแต่เช้ายันค่ำ
ขึ้นชื่อว่างานไม่เป็นอันต้องทำ
และเฝ้าพักยายามคอยเลี้ยงลูกยาแม่ห้อยใจแห้งและนั่งแกว่งเป๊กไว้และไปไหน ไม่ได้ ไม่ห่วงนักหนาไม่ทนหน้านิ้วและทนหิวข้าวปลาพระเจ้าลูกยาไม่ยอมหลับนอน ไม่อาจเข้าครัวไปยกสำรับนรอให้งาม